Kaicualexal
มาแล้ว
เร็ว Street
ติด
เกมเฮียอะไรไม่รู้เล่นยังไง
ถนนต่อสู้ถุย
ถุยสู้บนถนนถุย
ถุย
มาสู้ข้างถนน
ถุย
ถูกแล้ว
เอาเหรอ
มันไม่เลือกสักทีตึ้ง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 อย่างนั้นแหละ
ไอตัวอะไรเนี่ยไอดูอะไรกันเนี่ยหนังแขกเหรอ
แหก แม่งเลยจากทรง
อันนี้อาเบะใช่ไหมเนี่ย
อาเบล
เอาเหรอ
อาเบะเฮียน่ะ
นี่เป็นเกม
เล่นตัวที่มึงเล่นเป็นกันบ้างดิ
ตัวอะไรอะไม่เคยเล่นเลยเนี่ยเพิ่งเปิดมาเนี่ย
ถือว่ากู แต่กูเล่นเป็นอ่ะกูต่อให้กูแรนดอมมาได้อามา จอด้านขวานะ
เล่นยังไงวะ กดมั่วใช่ไหมเนี่ย
กดมั่วฮะเหมือนเทคเคนฮะกดมั่ว
เนี่ยพี่ฮอกเนี่ย
พี่ฮอก พอฮอตต้า
นี่ผมเป็นเพลง
เลือกสีเลือกสี
นี่ด้วย ไม่เอา
ยังไม่เกี่ยว enter ไปเลย enter มาอันนี้จะทำไม่ตาย เอา enter เอาไป เลือกด่านเลยเหอะ
ก็ต่อสู้ที่ไหน
สู้กัน
ประเทศไทยหรือเปล่า
ประเทศไทยวะฮะ
นี่เหรอครับ
วัดไทยใจดีฮะ มันวัดไทยเป็นงี้วะ
กดอะไรบ้างเนี่ย
ว่าไม่ใช่ว่าญี่ปุ่นแล้วล่ะ แถวบนต่อยแถวล่างเตะปุ่มตรงนี้ไว้กูได้ชุงหลี
ต่อยเตะ ตบ กูด
โอเคโอ้มึง
หัว
เธอสีสัตว์
ก็ทำอะไรกันด้วย ไม่ดูหนังแขกเหรอวะ
เชี่ยเชี่ย เล่นกันไม่ค่อยเป็นครับผม
เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้กูกดมั่วเฮ้ย
สุดโกงสุดโกง เรียกใส่วินนิ่งเบิร์ดคิกซะหน่อย โอ้ยเฮีย มึงกดได้ไงน่ะ
กูกดมั่วครับ
เล่นกันมั่วๆไม่กูไม่ต้องกดท่ากันแล้วสเต็ปมั่วๆโอ้ไอ้เหี้ยโอ้ ว่าสเต็ปบ้านๆมากอ๋อ
โอ้ เดี๋ยวถ้าไม่ตั้งอย่างนี้
ไม่รู้ครับไอ้เหี้ย
โดนก้านคอหลับเลยครับ
เย็ด enter enter
เพื่อทำไมล่ะ
ได้เล่นเร็วๆไง อุ้ยสไลด์หนอนมาเลย แล้วก็กดมั่วชนะทุกเกมฮะ อู้
เหมือนจะโหดนะครับแต่จริงๆผมเล่นไม่เป็นนะ
ผมเล่นตัวนี้ไม่เป็นนะฮะ
ตบทุบทุบ
อู้ เตะกูเตะ
โอ้
นี่น้องคนหรืออะไรวะเนี่ย
น้องหรือบอกเขาล่ะ
ไอ้เสร็จ ดูหน้าหรือไง
นั่นมันพร
หน้ามันตายไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยสไลด์หนอน
โดนสอกเข้าไปครับจุกไหม
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ แก้มือเหี้ย คัด ไม่ต้องคัดหรอกเนาะ มาที่สองลงมาที่สองลงมาที่สองโกแซดโอเค กดแซดเลยกดแซดเลย ตัว ผมเล่นตัวที่ผมเล่นเป็นดีกว่า ผมเล่นตัวที่คนเขาไม่ค่อยเล่นกัน
ตัวอะไร
นี่ Ryu ครับ
อ๋อพี่ Ryu จิตสัมผัสใช่ไหมครับแล้วนี่มาทำอะไรครับเนี่ย
ครับผม คนนี้ Ryu จิตสังหารนะ
เอาล่ะครับ
คนที่เขาไม่เกตคนที่เขาไม่เล่นกันเลยนะ
รู้จักคุณเจนยานทิพย์ไหมครับ
ฮะคุณเจนยาทิพย์ผมยิ่งใครวะ
อันนี้ rose พันทิพย์ครับ
ครับผมแข่งญี่ปุ่นนะ
ที่ไหนครับเนี่ย
ญี่ปุ่นนะ
เราญี่ปุ่นเหรอครับที่จะสัมผัสได้
สัมผัสโอ้โหมีลูกบอลพลังวิญญาณ ทำไมกระตุกวะ โอ้ย Ken แม่ง โชว์ริว Ken นี่สูตร
โอ้ย นี่ทำอะไรเนี่ย
อุ๊ยเฮียขึ้นไปโดนสกิล ท่าไปสีม่วงโอ๊ย ไอ้เหี้ยเมา
โอ้โห
เถื่อนนะวะกดฝั่งนี้ไม่ถนัดเลย
กดมั่วครับผมก็บอก
<laughs> กดฝั่งนี้ไม่ถนัดเลยไม่เล่นนานแม่งเลยงง โอเคครับผมเอาจริงแล้ว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย ไอ้สัส
ไม่ตายเหรอ
เออ
กดได้บันไดไปแล้วเย้
กดอะไรวะดู
กดมั่วครับ
มุนออกที่โดนอะไรเนี่ย ทำไม่ตายเอ้าไอ้เหี้ยแวด ทำมาตรฐานครับ มาตรฐานไทยสัตว์ หรือซีกวาลาน
เขาเรียกว่าเตะลูกขาครับ
ทำมาตรฐานไทยฮะ 1-1แล้ว
ไอเด็กที่มามองอะไรเดี๋ยวกูตบเยี่ยวล่าเลย
ไอ้สัตว์ ไอ้เฮ้ยเป็นผมสมัยเด็กก็ได้ เพราะผมเคยจำได้ว่ามีเคยมีผู้หญิงผู้ชายมาต่อยกันต่อหน้าผม
ใช่เหรอครับ
ไม่รู้สองเพศสองของคนแล้ว โอเค โอ้เขา โดนครับโดน โดนอยู่ครับถ้าจิ๋มมด มาตรฐานไทยตามสูตร
โอ้ตายเลยครับ
โอ้โห
แพ้ครับ1-1แล้วตอนนี้
ตอนหนึ่ง นี่เราเล่นอะไรกันเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย
บอกแล้วพี่ Ryu ก็จิตสัมผัสดีกว่าเจนยานทิพย์เนี่ย
ใครมันเกี่ยวเหี้ย
เขาดีกว่า rose พันทิพย์อีกนะเนี่ย
ก็แซดก็แซด
อะไรจะดีประมาณนั้น
แม่ง เล่นตัวที่ผมกดท่าไม่เป็นดีกว่าเพื่อความปัง กูไม่ได้เลือก Ryu
นี่ครับเนี่ยเฮลบอยใช่ไหม
เฮลบอยเฮลบอยจะเฮลบอยไหมล่ะ เฮ้ยมันต้องตัวตำนานนี่มังก้า <laughs> มังก้า
น่าเกลียดอ่ะฮักหรือเปล่าเนี่ยเขาลอกลิขสิทธิ์ไปนะ
<laughs> เย็ด นี่ครับเอ็มไบสัน นี่อันนี้เอ็มไบสัน
ตัวนี้น่า
makoto นะฮะ เย็ด ไอ้ผมมาเจอพี่ของผมมา เจอ เอาท่าตรงมา
แฮนดิแคปคืออะไรวะ
คือต่อเลือดไงเราจะได้เลือดที่เลือดน้อย
อ๋อ เอาเรื่อง1%นะ
ถุยเล่นกันอย่างนี้ดิเล่นกันอย่างนี้จิ้ม
ถ้ามาตรฐานไทยนะ
ยุงกัดก็ตายแล้วกูอะ
ยังเตะตัดขา
นะมาตรฐานไทย
แต่ไม่ไม้ขีด เอาไม้ขีดขว้าง
โยนเหรียญกัน ตัวกูมันแผลบเลย สไลด์นอน
ออกของอะไรเนี่ย มากูเลนเฮดเหรอ
เกนเฮด โอ้ยสไลด์หนอน ชุบสไลด์หนอนหากินผมครับ อุ้ยเหี้ยแว่น ก่อน
เสียงอะไรกูกับ
ไม่รู้ฮะ กูทำเหี้ยกูเนี่ย
ตอนนี้หอนอีกแล้ว
เขาทำอะไรกันทั้งคู่นะ วู้ วู้
ตายแน่เลยครับเนี่ย
อีเอาจับบิดฮะ
ตัวมันกัดเลย
โอ้ ว่าแม่งผมไม่ใช่น้ำมันมวยทาขานะฮะ <laughs> น้ำมันมวยทาขานะ
มันจิ้งเหลนเนี่ย
อ๋อน้ำมันมวยทาขา อะไรหนอนครับผม
บล็อกบล็อก บล็อก
โอ้เชี่ยเฮ้ย อาจจะไปเฮ้ยอาจจะไปเฮ้ย อาจจะไปเฮ้ย
ทำไมไม่บล็อก
อาจจะไปเฮ้ย เป็นมวยน้ำมันประเทศตุรกีไง
ตัวอะไรเนี่ยไม่เห็นเก่งเลยเนี่ย
มวยน้ำมันประเทศชลบุรีนะ ว่าจบเบกมาตรฐานไทยดีกว่า
ใครตายครับเนี่ย
<laughs> ผมล้ม เฮ้ยผมว่าอย่างเงี้ยมันไม่หนุกหรอก ตัดภาพไปดีกว่าวะ